มาต่ออีกเรื่องหนึ่งครับเราไปกันที่กำแพงเพชรครับเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสอง กำแพงเพชรนะครับผลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย มีผู้สมัครส่งรับเลือกตั้งในครั้งนี้แค่สามคนสามพรรคนะครับอีกพรรคหนึ่งพรรคเล็กโอ้โหได้คะแนนไปแค่ประมาณ หนึ่งพัน เสียงก็ไม่มีผลนะครับเป็นการแข่งกันระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยนะครับผลปรากฏว่าผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ นั่นก็คือนายเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์นะครับได้คะแนนไปทั้งสิ้นเนี่ย สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน ในขณะที่นายกำพลปัญญกุลจากพรรคเพื่อไทยได้คะแนนไปแค่เพียง สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนนนะครับ ดูแบบสายตานะครับก็ชนะกันร่วมๆ เจ็ดพัน คะแนนนะครับ โอ้โหชนะกันเยอะเลยนะครับ คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยนี่ขอพูดพรรคเพื่อไทยก่อนนะครับโฉบไปนิดเดียวตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังแย่นะครับนี่ผมไม่ได้ไปไปว่าไปโจมตีเขานะครับ คือเลือกตั้งซ่อมก็ดี พรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ย นับวันคะแนนยิ่งถอยห่างยิ่งถอยห่างยิ่งถอยห่างออกไปเรื่อยๆ พรรคเพื่อไทยกำลังทรุดนะครับ ในขณะที่พลังประชารัฐเอาละไม่รู้ว่าไปเอาพละกำลังวังชามาจากไหน รอบนี้ชนะท่วมท้นครับคุณผู้ชมครับร่วมๆ เจ็ดพัน คะแนนในทางการเมืองถือว่าเยอะ ผู้ชายคนนี้แหละครับที่สมศักดิ์เทพสุทินชูมือวราเทพรัตนากรชูมือนั่นก็คือเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์ เพชรภูมิอาภรณ์รัตน์ที่ว่านี้เขาเป็นลูกชายของพันตำรวจโทไวพจน์อาภรณ์รัตน์ ก็เป็นอดีตสสเขตนี้แหละครับ แต่ว่าถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุกสี่ปีคดีล้มการประชุมอาเซียน และยังมีรายงานข่าวเข้ามาด้วยว่าถูกศาลอาญาตัดสินจำคุกอีกห้าสิบปีในคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน ผมตั้งหัวข้อข่าวนี้เอาไว้ว่าลูกไวพจน์ชนะเลือกตั้งซ่อมพ่อหนีคุกสะท้อนนักการเมืองคุณภาพการเลือกตั้ง ผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับนี่คือพ่อลูกกันส่วนคนเป็นพ่อจนป่านนี้ก็ยังไม่ถูกจับสักที มีเสียงล่ำลือจากนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามที่อ้างว่าไวพจน์ยังคงอยู่ในพื้นที่โทรศัพท์บัญชาการสั่งการให้ใครจัดการเพื่อให้ลูกชายได้เป็นสสอยู่เลย สรุป พ่อเป็นโจรหนีคุกลูกเป็นสส และพ่อก็ยังไม่ถูกจับโอ้โหคุณผู้ชมครับ ประเทศชาติประเทศไทย นึกว่าหนังการ์ตูน นะ คือมันสับสนคือ มันบิดมันเบี้ยวไปหมด พ่อเป็น คนเสื้อแดง hardcore ถูกดำเนินคดีหลายข้อหา รวมไปถึงก่อการร้ายรวมไปถึงข้อหาล้มการประชุมอาเซียน ก่อนการเลือกตั้งพ่อย้ายมาอยู่กับลุงตู่ ได้รับการเลือกตั้งเป็นสส ต่อมาศาลตัดสินจำคุกศาลฎีกานะครับสี่ปี และมีรายงานว่าโดนศาลอาญาศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินจำคุกอีกห้าสิบปีในคดีบุกรุกป่าสงวน พ่อก็พ้นสภาพการเป็นสส ตำรวจก็ไม่จับสักทีวันดีคืนดีก็โผล่ไปสภา หลังจากมีการประกาศให้เลือกตั้งซ่อมสสเขตสองกำแพงเพชรก็ส่งลูกชายทายาทอสูร ลงสมัครรับเลือกตั้งและก็ได้เป็นสส สรุปก็คือ พ่อก็เป็นโจรหนีหมายจับหนีคุก ลูกก็มาเป็นส, สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ อะไรเนี่ยปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย นะ นี่ไงครับผมถึงบอกว่ามันสะท้อนนักการเมืองสะท้อนคุณภาพการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของประเทศไทย จะหาว่างั้นงี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยตอนทักษิณเนี่ยนะครับเป็นนชเนี่ยนะครับหนีคุกหนีตารางส่งยิ่งลักษณ์มาลงรับเลือกตั้งคนด่ากันดิ้นกันจะเป็นจะตาย จริงไม่จริง ทักษิณเป็นนชหนีคุกส่งยิ่งลักษณ์มาลงสมัครรับเลือกตั้งคนดิ้นกันจะเป็นจะตาย วันนี้ไวพจน์ก็อยู่ในสถานะไม่ต่างอะไรกับทักษิณก็ส่งลูกชายของตนเองลงสมัครรับเลือกตั้ง